แอปพลิเคชัน Droprich แอปที่ให้มากกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ เปลี่ยนจากลูกค้าเป็นนักธุรกิจ เพิ่มโอกาสทางการขาย เพียงแค่อัปเกรดจากตำแหน่ง Customer ไปจนถึงตำแหน่ง บี โอ อัปเกรด Partner เพียงแค่คุณเริ่มต้นช็อปสินค้าหนึ่งชิ้นที่ปุ่มอัปเกรด Partner ก็สามารถสร้างรายได้กับแอป Droprich ได้แล้ว สถานะของคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่ง Partner ทันที อัปเกรด ซี อี โอ จะต้องมีทีมขายตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองอย่างน้อย สิบ คน ทีมงาน Partner ของคุณจะต้องสร้างทีมขายที่มาจากการแนะนำทั้งหมดอีก สิบเก้า คน เพื่อให้มียอดรวมทั้งหมด สามสิบ คน รวมทั้งตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีตำแหน่งที่สูงขึ้นและสร้างรายได้มากกว่าเดิม อัปเกรด บี โอ ตำแหน่งสูงสุดที่สามารถสร้างรายได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีทีมผู้บริหารตำแหน่ง ซี อี โอ ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองต้องไม่น้อยกว่า สาม คน จากนั้นทีมงาน ซี อี โอ ของคุณจะต้องสร้างทีมขายตำแหน่ง ซี อี โอ เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อย สี่ คน และทีมงาน ซี อี โอ ทั้งหมดของคุณจะต้องสร้างตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำ สามร้อย คน เพื่อให้มียอดรวม สามร้อยแปด คนรวมทั้งตัวคุณเอง เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นนักธุรกิจที่มีตำแหน่งสูงสุดทันทีช็อปได้ รวยด้วย มีรายได้จากการขาย ไม่ต้องมีเงินลงทุนสูง ยิ่งไปกว่านั้น เรายังเปิดโอกาสให้กับคุณไปสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าได้อีกด้วย ไม่เสี่ยง ไม่มีข้อผูกมัด พร้อมระบบความปลอดภัยระดับสูง ทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ทำรายการ จ่าย โอน ถอน ช็อปและดาวน์โหลดเลยที่ Droprich